ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ลูกแก้วให้ วิ่งรูด เก้า และ ศูนย์ ฟันที่ เก้า ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ สี่ศูนย์ สามตัวหมุน สี่ เก้า ศูนย์ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ